เอาเลยค่ะคุณเฟิร์ส ตรงไปอีกค่ะ ดีค่ะ
ยายขวัญ แกแน่ใจใช่ไหม
แน่ใจสิคะ เดินตรงไปอีกค่ะคุณเฟิร์ส อีกค่ะ ไปเลยค่ะ ตรงไปเลยค่ะ เดินตรงไปอีกค่ะคุณเฟิร์ส
นี่ยายขวัญจะทำอะไรเนี่ย
ดีมากเลยค่ะคุณเฟิร์ส
ห้องนี้นะครับผมเพิ่ง renovate ได้ไม่ถึงปีเป็นยังไงครับชอบหรือเปล่า
แบบนี้แหละ ที่ผมกำลังตามหา
เอ่อสวัสดีค่ะ พี่ตายฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะ
อ๋อเขาเป็นน้องสาวผมเองครับ ต้องขอโทษด้วยครับที่เขาเข้ามาขัดจังหวะ
ไม่เป็นไร เขาคงมีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับคุณน่ะ ไปคุยกันเถอะผมรอได้
เรื่องอะไรล่ะนี่แกไม่เห็นเหรอว่าฉันเกลี้ยกล่อมเขาให้เขาซื้อบ้านเราอยู่เนี่ย
แต่พี่ตาย
ไม่ต้องมาตรงมาแต่อะไรทั้งนั้น มีธุระอะไรอ่ะก็ไปเคลียร์เองฉันไม่ว่าง <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ปล่อยให้รออ่ะ
ไม่เป็นไร
ครับ ส่วนบ้านหลังนี้นะครับอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักไม่ไกลครับแล้วก็ห้างเนี่ยอยู่ใกล้เพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเองครับ
เดินตรงไปอีกค่ะคุณเฟิร์ส อีกค่ะ
ยายขวัญ แน่ใจใช่ไหมว่าตรงนี้อ่ะ
ดีค่ะตรงไปอีกค่ะ ตรงไปอีก
พี่เฟิร์สอย่าเดินนะ
คุณเฟิร์สคะอย่าไปฟังนะคะเดินต่อไปเลยค่ะ
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ฉันกลัวนะ
พี่เฟิร์สอย่าเดินนะ นี่แกจะทำอะไรเนี่ย
คุณแอมคะเชื่อขวัญเถอะค่ะขวัญจำเป็นต้องทำจริงๆค่ะ
แต่นี่มันอันตรายมากเลยนะที่เธอให้เขาไปยืนแบบนั้นอะ
ถ้าคุณแอมไม่อยากให้ครอบครัวคุณแอมเกิดอะไรขึ้น จับตาดูไว้นะคะ
นี่ยายขวัญ แกจะไปไหนอะกลับมาช่วยฉันเลยนะ
คุณแอมจับตาดูไว้นะคะ จับตาไว้นะคะ
พี่เฟิร์สพี่อย่าเดินนะ
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
คุณไตคะคุณไตรีบตามขวัญมาเร็วค่ะ
เฮ้ยอะไรของเธอเนี่ยไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังยุ่งอยู่
แต่คุณไตคะเรื่องนี้มันสำคัญมากเลยนะคะตามขวัญมาก่อนนะคะ
เอาละเอาละ ผมว่าเราเลิกคุยเรื่องบ้านกันเถอะ บ้านหลังนี้มันสวยก็จริงนะแต่ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องบ้านแล้ว ผมสนใจเรื่องน้องสาวคุณมากกว่า
คุณหมายความว่ายังไง
ก็ถ้าคุณอยากให้ผมซื้อบ้านหลังนี้ก็ ให้น้องสาวคุณมากินข้าวกับผมคืนนี้สิ
ที่คุณพูดมันไม่เกินไปหน่อยเหรอ ผมไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นหรอก
<laughs> ถ้าคุณไม่ทำอ่ะนะ ก็อย่าหวังว่าผมจะซื้อบ้านหลังนี้เลย คุณก็รู้นี่ ว่ามีผมคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยเหลือเรื่องเงินคุณได้ฮะ รับข้อเสนอเถอะนะ
ไม่มีวัน ไปกันเถอะขวัญ
เดี๋ยว ถ้าเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาทีหลังเนี่ยจะต้องคลานมาอ้อนวอนผมเลยนะ
ไม่มีทาง ผมคงไม่ขายบ้านหลังนี้ให้คุณแล้วแหละ ออกไปจากบ้านผมด้วย
แล้วแกจะต้องคลานกลับมาอ้อนวอนฉัน
คุณไตคะขวัญว่าเรารีบไปกันเถอะค่ะ มาค่ะ ทางนี้เลยค่ะ ทางนี้ค่ะ
แอมทำบ้าของเธอเนี่ย
ฉันไม่ได้ทำนะยายขวัญต่างหาก
ที่รักคะนั่นเสียงที่รักเหรอคะ
ที่รักใจเย็นก่อนนะอย่าขยับนะ
ไม่ได้นะคะคุณไตต้องให้เขาเดินต่อค่ะ
ไม่เอาอะเฟิร์สกลัวที่รัก
ขวัญเธอเตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย ที่รักไม่ต้องกลัวนะ ที่รักที่รัก
เอาฉันขึ้นอย่างนี้เลยนะ
ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยขวัญ
ที่รักคะรีบขึ้นมาเร็ว อีขี้ข้าแกกล้าทำกับฉันได้ยังไงฮะ
เดี๋ยวก่อนนะเฟิร์ส คุณรู้ได้ไงว่าขวัญอยู่ตรงนั้นน่ะ คุณมองไม่เห็นไม่ใช่เหรอ
พอแบบนี้แหละค่ะขวัญถึงพยายามพิสูจน์ให้พวกคุณเห็นว่าเขาไม่ได้ตาบอด ถ้าขวัญพูดปากเปล่าอ่ะพวกคุณก็คงไม่เชื่อค่ะ วันก่อนนะคะขวัญแอบเห็นคุณเฟิร์สคุยโทรศัพท์กับผู้ชายมาค่ะ
ฮัลโหลค่ะที่รัก รอหน่อยสิคะ ตอนนี้แท็กของเฟิร์สกำลังไปได้ดีเลยค่ะ ก็ถ้ามันขายบ้านได้เมื่อไหร่ มันก็จะให้เงินเฟิร์สไปรักษาตัว เราก็จะมีเงินเยอะๆ หนีไปที่ไหนก็ได้ ไปอยู่ด้วยกันสองคนไงคะที่รัก เดี๋ยวเฟิร์สวางสายก่อนนะคะ เดี๋ยวมีคนมาได้ยินน่ะ ไว้เจอกันนะคะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ
ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ละ เรื่องนี้คุณไต่ต้องรู้
ที่รักคะมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เฟิร์นอธิบายได้นะ
ที่ผ่านมา ผมทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณกลับมามองเห็นตามปกติ ผมยอมสละบ้านที่ผมหามาทั้งชีวิตแต่นี่คือสิ่งที่คุณทำกับผมเหรอเฟิร์ส ผมว่า เราคงไปกันต่อไม่ได้แล้วล่ะ ออกไปจากบ้านผมซะ ไป
ทั้งหมดเป็นเพราะแกคนเดียวเลยอีขี้ข้า
ขวัญ ขอบใจเธอมากนะ แล้วก็ขอโทษ กับเรื่องที่ผ่านมา ถ้าไม่ได้เธอฉันคงเสียบ้านหลังนี้ไปแน่ๆอะ ยังไงก็ ขอบใจเธอมากๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะ